มาดูซิว่า
อยู่คนละสาย
ขอไปครับเป็นเทพ
บัว
เนรมิตนะครับ
เพราะว่า
ที่เอาชนะมาได้
เจ้าแม่เพชรแสงทอง
ร่องน้ำน้ำเงินเทพเนรมิตครับเรือจาก
ลำน่ะมันมันซื้อเพชรแสงทองเลยได
บ้านทุ่งขุนใหญ่ ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลรา
คนละสาย
ชธานี
เอาละครับ
บ่ได้เบิ่งทั้งไทยว่ามันบัน
มาปะทะดาถาดาเทพเจอเทพ
บัว
เจอกันที่สนามกลางแล้วครับที่สนาม
แต่เราว่าแต่ว่าเจ้าแม่เพชรแสงทองมันต้องโซนเลย
ลำน้ำมูลอำเภอราศีสไลยนิ่งแล้ว
ดวลแล้ว
เรือคู่นี้
อุบลเจอสุรินทร์เอาละครับ มาดูซิว่า
เอาสายซีมา
อุบลเจอสุรินทร์ใครจะกินน้ำตาก่อน
วารินเจอท่าตูม
ถูกต้อง
ใครจะโดนลูกมะตูมหล่น
นายเด้อย้อนได้เอาถ้วยไปไว้แม่ไอ้ก่อน
เอาละครับใจรอจดจดจ้องจ้องครับ
ยายลงมาไหม เอาไว้ไว้เล่าหลังก่อน
คุณผู้ชมก็บอกว่าใจเต้นตูมตูมอยู่แล้วครับ นี่แหละครับ
ใส่ไปเลย
ด้วยกระแสน้ำ
ย่ามขึ้นขึ้นง่ายย่ามลงอีกหัวซักเลยมันจะค่อย
ถ้าพี่น้องสังเกตครับ ฝั่งล่องน้ำน้ำเงินครับจะแต่ง
สิปล่อยข้านกันได้เจ้า
เออขึ้นขึ้นได้อยู่
เรือยากหน่อย
เจ็บหนักหมดแล้ว
แล้วตอนลงมันมันบ่หูจักมันบ่หูเห็นอันนี้เด้
แต่ก็ไม่เกินความสามารถครับ
แต่ตอนมันมันค่อย
เชื่อว่าแต่ละลำนั้นมืออาชีพอยู่แล้ว
ปลาตื้นล่ะปลาตื้นล่ะบ่กินเบ็ดดอก
โรยนิด โรยนิดครับแม่
เทพพระสุนทรครับเรือจากวัดโพสว่าง มาดูซิว่าหนุ่มเมืองช้าง
ครับ
มาเจอกับหนุ่มเมือง ดอกบัว
เดี๋ยวมือไหนผมว่างๆก็เดี๋ยวสิไปกันละ
นิ่งแล้ว
ล็อกแล้ว นิ่งแล้ว ออกมาแล้ว
มาจ้า น้ำกระจุนกระจายไปป้องหุ่นตลบกบลำน้ำกับกุ้งหอยปูปลากุ้งหอยปูปลาตีคนนั้นไปแล้วนะเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่เขาวิ่งมาแล้วโอ้นะครับ
ผู้สาวพาย
เอาละครับน่าจะเป็นการแทงเรือครับแม่ ทางคณะกรรมการจุดปล่อยครับยังไงครับ เพราะว่าอ่าครับมีสัญญาณแต่นะครับเทพเนรมิตครับ มีสัญญาณแต่นะครับ อาจจะแทงหรือเปล่าครับ ถ้ามีสัญญาณแต่แบบนี้ตามกติกาสากลนั่นก็คือแทงเรือ นี่แหละครับเขาบอกว่าทำท่าจะคลอดเหมือนก็ทำแท้งก่อนครับ เทพเนรมิตครับ อ่าทางผู้ปฏิเอ้ทางจุดปล่อยของเราบอกว่าแทงเรือครับเทพเนรมิตกลับมาเลยนะครับ หายไปไม่ได้แต้มนะฮะ ถ้าท่านได้ยินครับ อ่าครับเราค่อยมาดูรายละเอียดเมื่อกี้ครับ เพราะว่า ผมทีมผู้บรรยายเองอาจจะ ไม่รู้ชัดชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นครับต้องฟังผลจาก คณะกรรมการจุดปล่อยเท่านั้นนะครับ
แข่งเรือจังไดครับเอาไม่บ่
เอาละครับ อ๋อ อ่าครับก็ไม่เป็นไรครับรอฟังผลครับเพชรภูคำเจ้าแม่คำไหลเตรียมนะครับเตรียมเลยนะครับ อ่าเรือมๆมาฝั่งโน้นครับจากกล้องของเรา ฟังฝั่งล่องน้ำแดงครับเทพพระสุนทรแน่แน่นอนครับ ขออภัยครับฝั่งโน้นครับเพชรภูคำล่องน้ำแดง นะครับล่องน้ำน้ำเงินครับตามตารางการแข่งขันจะเป็นเจ้าแม่คำไหลครับ อ่ากรรมการเรียกเรือคู่ต่อไปครับ